สวัสดีครับ กับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ สวัสดียามแลงพี่น้อง หาแนวอยากแนวกินอีกแล้วครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
พาพี่น้องมาเก็บผัก ผักกูด บ่แม่น ผักหนาม
แต่สิมาเอาดอกเพิ่นจ้ะ
ครับ
สาวติ๊กเชื่อว่าพี่น้องหลายคนสิยังบ่เคยกินผักชนิดนี้
ผักหนาม ถ้ามียอดอ่อนๆ เฮาก็สิเก็บนำ ดอกเฮาก็สิเอานำพี่น้อง นี่ดิ ยอดแบบนี้ก็กินได้ ผักหนาม ตามธรรมชาติ แต่ที่แซ่บนี่แหละดอกเพิ่นงามๆ ครับ ดอกผักหนาม พี่น้องเคยกินบ่ดอกผักหนาม
พี่น้อง เคยกินบ่
คือเขากวางนี่พี่น้อง ดอกเพิ่น
เขียนถือดิ โอ้ย ทางผิด แล้วก็ไปขึ้น
ไล่เก็บนี่พี่น้อง ทางพู้นก็มีงามๆ ไปครับ เดี๋ยวบ่าวเคนพาไปเก็บ ไล่เก็บไปเรื่อยๆ นี่ดิ ยอดอ่อนๆ เพียบเลย เราจะเอาทั้งยอดทั้งดอกเลยนี่ เพราะว่าเพิ่นงามพี่น้อง พี่น้องสิแนะนำมาเอาไป เอิ้นหยัง ไปดองบ่ เฮ็ดส้ม ผักหนามดอง นี่ดิ ยอดเพิ่น ใบอ่อนแบบนี้ก็แซ่บ อ๋อ ดอกนี่ ดอกใหญ่ขนาด โอ้ ไปได้อยู่บ่ อยากได้ดอกนี่ งามขนาดเลย เก็บ ค่อยๆ ย่องไปก่อน ป๊อด พี่น้อง ยอดพร้อม โอ้ นี่ดิ ดอกเพิ่น นี่ยาว กินหักก่อน ระมัดระวังเด้อพี่น้อง มีหนาม แต่เพิ่นหักง่ายอยู่ครับ สมชื่อ ผักหนาม อ๋อ ทางนู้นเป็นป่าใหญ่อยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งทางนู้นกันครับ นี่พี่น้อง ดอกเพิ่นงามขนาดเด้อนี่ แซ่บพร้อม ดอกผักหนาม สมชื่อพี่น้อง เบิ่งหนามนี่ ยอดเลยหนามเพิ่น โอ้ หินหักก่อน นี่ ยอดนำ พาพี่น้องเก็บตรงนี้ นู่นๆ ดอกบักใหญ่เลยอยู่ข้างในนู่นครับ ไป ไป ไปทางพุ้นต่อ นี่มุมนี้พี่น้อง เพียบเลย ตามธรรมชาติอีกแล้ว น้องคนใดเคยกินดอกผักหนามแน่ โอ้ บุป่าลุยดงเข้ามาเลย เนาะ เกิดขึ้นเองในน้ำ พี่น้อง ดอกนี่ ลึก ดอกนี่พี่น้อง ดอกใหญ่ขนาดเนาะ นี่ครับ ดอกของเพิ่น มีอีก มีอีก นี่เด้ สูงท่วมหัวบ่าวเคนเลยเด้นี่ ต้นเพิ่น งามคัก สาวติ๊กก็เก็บอยู่ข้างนอก เคนอาสาเข้าพาพี่น้องมาลุยป่าผักหนาม พี่น้อง หากันต่อ เราจะได้ผักอะไรมั่งวันนี้ครับ นี่พี่น้อง เคนพามามุมนี้ ใบมันคือบ่คือกันพี่น้อง เป็นชนิดเดียวกันอยู่บ่ แบบนี้เป็นใบแบบนี้ นี่ ใบเพิ่นจะเป็นซี่ๆ แบบหนามแบบนี้คือเป็นแบบนี้พี่น้อง นะ คือเป็นใบแบบนี้ กินได้อยู่บ่ แล้วเบิ่งยอดอ่อน ก็บ่คล้ายๆ กัน พี่น้องเบิ่งยอด ตัวนี้จะเป็นใบแบบซี่ๆ แบบนี้เนาะ อันนี้เป็นใบแบบนี้ นี่นะ มันขึ้นอยู่นำกันเนี่ย แต่มันมีหนามเหมือนกันเลยอะ แต่ใบมันไม่เหมือนกัน อุ้ย มีผักก้านจองด้วย ข้างใน นี่ไง เอาเลย สาวติ๊กมักผักก้านจองนี่พี่น้อง ได้อ่อนๆ เคนเด็ดไปนำ ได้เข้ามาเลย บ่จ้า เพียงหน้าแข้ง ดี เยอะแยะไปหมดเลย นี่นะพี่น้อง มันบ่คือกันดีๆ เด้นี่ นี่นะ สูงขนาด โอ้ บ่าวเคนยืนอยู่ยังท่วมหัวบ่าวเคนเลย เนี่ย เดี๋ยวออกไปให้สาวติ๊กเบิ่งนำใกล้ๆ ใบมันคนละแบบเลยสาวติ๊ก มันอยู่นำกัน มันมีหนามเหมือนกันด้วย พี่น้องรู้ก็คอมเมนต์บอกบ่าวเคนให้พอได้เป็นความรู้หน่อยเด้อครับ นี่ดิ นั่นดิใบ
ก็บ่จักพี่น้อง ใบมันคือบ่คือกัน
สาวติ๊กอยู่ข้างบน <laughs> เนี่ยใบมันบ่คือกัน แต่มันเกิดนำกันนี่นะ มีหนามเหมือนกัน ลักษณะเหมือนกันเลย ถ้าแต่ใบบ่คือกัน เฮาเคยกินแต่ใบที่เพิ่นเป็นซี่ๆแบบนี้เนาะๆ
ยัก
ยักษ์ๆนี่นะ เฮาบ่เคยกินใบที่เป็นแบบนี้ เอาไปลองเบิ่งพี่น้อง อ๋อ ผักเยอะแยะเลยสาวติ๊ก ผักเยอะแยะเลย
ผักหยัง
ผักบุ้งก็มี ผักกูดก็มี บ่ลึกดอก เดี๋ยวบ่าวเคนเก็บไว้ให้จ้า ดูดิ เป็นป่าเป็นดงอยู่
ใบก็ใหญ่อีหลี
ใบก็ใหญ่ สูงอีก ต้นใหญ่ๆ โอ้ ยอดนี้จักยอดก่อน เห็นแล้ว ออนซอน
เอามากินนำเด้อ เอายอดอ่อนขึ้นมานำ
นี่แหละบ่าวเคนเก็บได้สามสี่ยอดแล้วสาวติ๊ก
เดี๋ยวเอาไปลวกไปลองชิมเบิ่งว่ารสชาติมันคือกันบ่
ยอดอ่อนเพิ่น
นี่กินได้ กินได้แน่นอน แต่ว่า
แม่นบ่ กินได้คักบ่
กินได้คัก
ลอง ป่าลุยดง บ่มีอนาคอนด้าบ่
บ่แน่ได้ล่ะ อาจจะเจอชาละวันก็ได้
ไอ้เขียบ โอ้ ในกำบักใหญ่เลยสาวติ๊ก นี่ มามุมเดียวนะ หนาม
นี่เนาะ ที่เพิ่นบ่คือหมู่
ใบบ่คือกันนะ สาวติ๊กลองเบิ่ง
เนาะ
แต่หนามของลำต้นคือกันเหมือนกันเปี๊ยบเลย ถ้าเด็ดใบออกนี่ก็สิว่าชนิดเดียวกันเลยแหละ
ครับ
แต่น่าอร่อยมากเลยพี่น้อง
นี่ดิ
นี่ดิ มันต่างกัน
มันแตกต่าง
มันแตกต่างกันแค่นี้เองครับ
เช่นเดียวกันบ่ ผักหนาม
ชนิดเดียวกันบ่พี่น้อง แนะนำให้เป็นความรู้ให้บ่าวเคน
สายพันธุ์เดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าหัก
อันนี้ดอกของเพิ่น ดอกของเพิ่นเฮาก็เอาไปลวกเนาะสาวติ๊กเนาะ
ลวกทั้งสองอย่าง
ไปลวกทุกอย่างเลยพี่น้อง
แต่ผักหนามเป็นใบนี่กินสดก็ได้ แต่สาวติ๊กสิเอาไปลวก
ลวก
พี่น้องแนะนำให้ไปเฮ็ดส้ม หรือว่าไปดอง
เนาะ เอาไปดอง
สาวติ๊กเคยกิน
ที่ร้านขนมจีน
แม่น
แซ่บพี่น้อง
เคยเฮ็ด
แต่บ่เคยเฮ็ด
เฮ็ดบ่เป็น
ถ้าเฮ็ดเป็น โอ้ย พี่น้องนี่ เต็มเลยครับ นั่นน่ะ แถวนี้เต็มเลย นี่ มาเก็บผักเลย สาวติ๊กทำเมนูหยังน้อมื้อนี้ โอเคครับ เอาข้างในใหญ่ขนาด
แขนเด็กน้อยเกิดใหม่
เลย ใหญ่ทั้งยาว แทงสาวติ๊กจก
ตายเด้อ
บ่เข้าเลย
มันหนา
ติดพุง
บ่ได้กินซะดอก มีดส่ำนี้หั่น มีดต้องยาวกว่านี้ เพราะพุงสันหนา ไป พาพี่น้องเมือไอ้ใหญ่กินจ้ะ
นี่ครับ ผักที่เราหามา นี่ ผักหนาม
ยอดผักกันจอง ลวกเรียบร้อยแล้วจ้า
ครับ มีทั้งแบบยอดแล้วก็แบบดอกเนาะผักหนาม
แล้วก็ผักสด มะเขือ ถั่ว แข้ง น้ำพริกกะปิ
พริกกะปิ
ฝีมือใครเอ่ย
คุณพ่อ
<laughs> อันนี้ ไข่เจียวชุบ
ไข่เจียวคุณพ่อ
มะเขือยาว
มะเขือเอามาจากบ้านลุงเพลงมือหันเนาะ
แล้วก็นี่นอนดา ผัด
ปลาหมึก
ปลาหมึก
น้อยๆกระป๊อดกระแป๊ด
ผัดหมึกกระต้อย
หมึกกระตอยพี่น้องหมึกตัวน้อยๆนะที่เขาผัดเป็นตัวๆมาครับ
กระปิ๊กเดียว
มาแซ่บนำกัน มาครับพี่น้องกินข้าวเย็นพร้อมหน้าพร้อมตากันครับ
สวัสดีจ้า
สาวน้อยของเรา โอ้ นี่ถึงนี้
ถุง
ถึง แขนยาวเนาะ กินเลย
เบิ่งนี่
หมึกกระตัด
กระต๊อดกระแต๊ด
หมึกกระตัดหักอะไรลูก นั่นแหละ
เอาถ้วยมาพ่อ
นั่นแหละ
กรอบ
แกะ
ยอด ผักหนาม ลวกหักครึ่งแล้วก็ลวกเนาะเป็นยาว
ยาว
ดอกเป็นยาวเป็นใหญ่ ขาดอย่างเนาะอันนี้ก็ได้
ดี
เฮ้ยอยู่กินปลาหมึกน้อยลำละ
แบบ
กรอบ
น้ำลายขึ้นได้เด้อ
ป้ากิน
ฮะ มันเป็นหยัง มันมีรสชาติอย่างเลย
ว่าอย่างผักมันคือบ่มีรสชาติ
มีรสชาติอย่างเลย กรอบๆนุ่มๆ ไม่จะติดใจ
ผักกระเดา
สดกันเนี่ย
กับมีกันสองตัว
เขาหยอกกัน
ชิมผัดหมึกกระตอยก่อน
แมวกับหมาได้ชอบดอกกระจองบะ นี่เลยลูก ยอด ใบเพิ่นใบอ่อนเพิ่นเนาะหรือยอดอ่อน
หนาว คำเดียวเลย ตัวเดียวคำเดียว
เอามาตัว แต่แบบ วันหลังซื้อมาย่างเนาะเสียบเสียบเสียบมากินเนาะ
กินสัก200ไหม
ฮะ
เลือก200ไหม กับบ่อิ่ม
<laughs>
แม่นบ่
ใส่น้ำหลายๆ ถ้ากินน้ำหลายๆ
ครึ่งโลนะ ถ้วยนั้นน่ะครึ่งโล 75 บาท โล150มึกกะตอย
เออ มาซดน้ำอีก
เอามาเอ็ด นา
จากห้องถือบ่บุ
ของมันมุกยังดอก
ตัวมันน้อยๆป้อมๆเหมือนพี่น้อง หันก็ลึกนิดเดียว
ไข่โตโตมันเนาะมันคือสิได้ไงล่ะนะ
น้ำ แซ่บ ลองดูแล้วจะติดใจ
อืม
เกี่ยว
เราที่ลืมชิม แบบใบ แบบเป็นใบกับแบบ
ใบหยัง
อย่างนะ แบบใบยักษ์กับใบบ่ยักษ์
ใบหยัง
ผักหนาม
ผักหนามลูก
ใบมันมีสองอย่าง
ใบตุง
ไม่รสชาติหยัง
เหมือนกันเนาะ เหมือนกันไหม
ลอง ไม่รู้ลองชิมแบบยักษ์ก่อน มันแบบยักษ์ยักษ์ เผื่อบางต้นมันหึนกว่าไปนะหึนกว่าไปนะ
อืม
เขาจะได้บอกไปเก็บมัน
คือกัน
เฮ้อ
ไม่มีอะไรแตกต่าง
พ่อเอ็ดไข่เจียวแต่พ่อเอ็ด วันนี้
อยากกินผักเยอะๆดอกเพิ่นนี่แซ่บเนาะ
กล้วยทอด ถ้าไข่เจียวกล้วยทอด
กรอบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
อร่อย
อร่อย
ผักหนามฮะ
ดอกผักหนาม
บอกไปกันแบบ
ขนาด ลวกแล้วก็ยังมีความกรอบอยู่เนาะยังกรอบอยู่
ถ้าไปลวกอ่ะ
ลวกแล้ว
ถ้าไปลวกมันกรอบไหม
แม่ โอ้ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยกินตอน
ดูคนที่เราสด
สด
กินไปได้ปะ ย่างไปห่อนกัดต้นมาเลย
หลายได้ลูกเต็มเลย เก็บมาหน่อยเดียวนึงเก็บมาพอกิน แซ่บขนาดเลย
ตอนมันอยู่ดีมันขึ้นซี่กินหลีมันก็คือ
อืมมันชื่อมันแบบนี้ แต่
เหมือนเขามาโพนี่เลย
มา
พี่ภาพบอกเนี่ย
นั่นเนี่ย พอเรียกถึงเนี่ยมาคนนี้ เขาเรียกว่ามาอย่าง
เขาห้องว่า
แบบนี้ แบบนี้ลืมเหมือนไม่ได้เบิ่งการ์ตูนนานลืม
เขาห้อง
มันมีเขาอยู่ตรงกลางอ่ะ ถึงแล้ว ถึงแล้ว
มานินมังกร
อืม
แสดงว่าเรียนบทเรียนอยู่ สอนไทยมันมีอยู่เนี่ย
ไกลเหรอ ไกลเหรอ
ไกลแล้วปะ
ท่องได้ยัง ไม่อย่างนะ
โอ้ย
มันไม่อยู่ตอนนี้เราต้องท่องอ่ะนะ
จำไม่ได้แล้ว
หลายตอนเลย
หลายตอนเลย
บอก อย่างนั้นอย่างเหมือนสัก10 ขวบนะตอนนั้นนะ ท่องอะไรนะขึ้นต้นอะไร
ทำไม ของพ่อไง ของพ่อคืนครูไปหมดเหรอ
<laughs> อิ่ม แม่เบิดก้อนหมูเลย
จะมาจะสุดคุณ
พ่อคนที่สอง
ไผ่จิเบิ้ล
เบิ้ล
งานบเบิด
เบิ้ลไปตักข้าว
เดี๋ยวเบิ้ลต่ออีก เพราะว่ายัง แซ่บอยู่เลย
จ้า
เนาะ เมนูวันนี้
นี่จ้ะเมนูเขาก็ไปเก็บผักเก็บ
กับน้ำพริกกะปิ
เนาะจากธรรมชาติมากินกับน้ำพริกกะปิ
มีทั้งยอดมีทั้ง
ดอก
ดอก ก็ แซ่บๆพร้อมหน้าพร้อมตายามเย็นครับ
จ้า
เอาครับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ต่อ